ส่วนที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับมีเหตุนี้ เขาบอกว่าหนุ่มค้างค่าเช่าห้องนี่2 เดือน เจ้าของห้องเช่าติดต่อก็ติดต่อไม่ได้นะครับติดต่อยังไงก็ไม่ได้มาหลายวันก็เลยพากำนันพาตำรวจพาเจ้าหน้าที่เป็นพยานไปเปิดห้องดูนะครับพอเปิดปั๊บเนี่ยผงะเลย นะครับเดี๋ยวดื่มกาแฟดำก่อนนะครับผงะเลยเพราะว่าเจอขยะนี่เต็มห้องเลย
อืม
และก็ที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่ามีอุปกรณ์การเสพยาและก็ยาบ้าอยู่ในห้องด้วยนี่ นักข่าวได้รับแจ้งจากนายวุฒิกรไตรสุขอายุ52 ปีเจ้าของห้องเช่าแห่งหนึ่งอยู่ที่ซอยเพชรหึงอยู่ที่ตำบลทรงขนองพระประแดงสมุทรปราการเนี่ยคนนี้แหละครับเจ้าของบอกว่ามีหนุ่มผู้เช่ารายหนึ่งค้างค่าเช่าห้องพักมานาน2 เดือน นะครับนี่นะฮะทีนี้ก็ในที่เกิดเหตุเป็นห้องเช่าสูง2ชั้นมีทั้งหมด36 ห้อง โดยทางเจ้าของห้องก็นำกำนันมาก่อนเลยและก็ตำรวจมาร่วมเป็นสักขีพยานในการไปตรวจสอบห้อง103อยู่ชั้นแรกสุดเลย เมื่อเจ้าของห้องนะครับมาถึงปั๊บก็นำกุญแจสำรองไปเปิดประตูออกพังงะเลยทั้งกลิ่นทั้งอะไรต่อมีอะไรเนี่ยคือเรียกหึงออกมาเลยนี่นะครับเจอกองขยะมหึมาอยู่เต็มห้องไม่มีทางเดินกลิ่นเน่าเหม็นเนี่ยลอยคละคลุ้งทั้งห้องเลย แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็เดินสำรวจรอบห้องไปเจออุปกรณ์การเสพยาและก็ยาบ้าอีกจำนวนหนึ่งวางอยู่กับกองขยะ นี่นะครับเจ้าของห้องได้บอกว่าหนุ่มผู้เช่ารายนี้มีชื่อว่าสนธยาได้มาเช่าห้องพักอาศัยอยู่2 ปีแล้ว นะครับที่ให้เช่าเพราะว่าก็เห็นเป็นคนปกติทั่วไปนั่นแหละจ่ายค่าเช่าห้องทุกเดือนไม่มีค้างไม่มีขาดกระทั่ง2 เดือนที่ผ่านมารู้สึกผิดปกติว่าทำไมถึงไม่ยอมโอนค่าเช่ามาให้ก็เลยทักแชทไปทวงถามจนถึงวันนี้นะครับอีกฝ่ายหนึ่งไม่ยอมอ่านแชทเลยโทรไปก็ไม่รับสายนะครับเขาก็เลยเนี่ยนะครับ ไปถามนายจ้างของหนุ่มคนที่ว่านี้บอกว่าหนุ่มคนนี้มาทำงานอยู่เปล่าปรากฏว่าก็ไม่ไปทำงานมาสักพักใหญ่ๆแล้วก็เลยรู้สึกเนี่ยไม่ไหวแล้วแบบนี้นะฮะก็เลยเนี่ยไปเรียกกำนันเชิญกำนันมาเชิญตำรวจมานะครับไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นเพราะว่าผู้ชายคนนี้แต่งตัวดีดูสะอาดดูภูมิฐานไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมาเจอสภาพแบบนี้ในห้องเต็มด้วยขยะอ้าวฟังเสียงเจ้าของห้องเช่าครับ
ก็ทำงานแล้วก็ไม่สนใจเพราะว่าเราส่งไลน์ไปปุ๊บเงินไอ้พอสิ้นเดือนใช่ไหมวันที่30ส่งไปปุ๊บไม่เกิน5 นาที 10 นาทีเขาก็โอนมาให้เราแล้วเดี๋ยวนี้ผมทำกฐินอยู่เราก็ไม่สนใจผมวุ่นวุ่นอยู่อะไรด้วย แล้วก็ดูวันที่1ก็แล้วเว้ย สงสัยเครื่องเสียมั้งแล้วก็เปิดดู เปิดมาเสร็จปุ๊บ อ้าว มันก็ยังไม่อ่านไลน์กูวะแล้วผมก็ไปหาเฮียเฮียบอกไม่ทำงานตั้งนานนมแล้ว
นี่เจ้าของห้องก็ต้องจำเป็นที่จะต้องทำแบบนี้
ครับ
นะฮะเนี่ยก็ต้องหาคนเนี่ยมาทำความสะอาด คือทำสะอาดแบบยกห้องเลย นี่ไม่รู้ว่าคนเช่าเนี่ยไปไหนแล้วก็ไม่รู้
ค่ะ
ดูแล้วก็แต่งตัวดีสะอาดภูมิฐานนะเจ้าของห้องบอกแบบนี้